และคนเกิดปีเหล่านี้เนี่ยคนไหนมีแนวโน้มจะเข้ากันได้ดีกับเรานะคนไหนมีแนวโน้มจะเข้ากันได้ไม่ดี หรือมีแนวโน้มที่จะทำให้เราวุ่นวายอึดอัดหรือรำคาญได้นะครับอ่าเราใช้ปีคศหรือธาตุเนี่ยเอามาประเมินได้นะครับซึ่งหลักการที่เราจะใช้ตรงนี้มันมีหลายแนวคิดนะครับผมจะให้ไปสองแนวคิดแล้วกันแนวคิดแรกก็คือเป็นแนวคิดของความสัมพันธ์ของธาตุก็แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นใครเกิดวันธาตุน้ำนะครับมักจะเข้ากันได้ง่ายกับคนที่เกิดปีที่เป็นธาตุทองนะครับคนเกิดปีธาตุทองก็มักจะส่งเสริมคนเกิดวันธาตุน้ำอันนี้คือเบสิกนะครับอ่ะน้ำจะก่อเกิดไม้ไม้ก่อเกิดไฟไฟก่อเกิดดิน ดินจะก่อเกิดทองซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเราเจอคนที่เขาปีพศที่เป็นปีพศที่มาก่อเกิดธาตุของเราธาตุประจำตัวธาตุหลักวันของเรานะครับมักจะเข้ากันได้เร็วเข้ากันได้ง่ายเหตุผลเพราะว่าพลังงานธาตุตัวนี้เป็นพลังงานธาตุที่มันมาส่งเสริมดวงชะตาของเราส่งเสริมธาตุประจำตัวของเราเนาะเพราะว่าเราใช้หลักวันใช่ไหมครับธาตุที่หลักวันเนี่ยจะเป็นธาตุประจำตัวดังนั้นคนที่มีปีพศที่เป็นธาตุส่งเสริมเนี่ยก็แปลว่าคนที่ยังไม่สนิทนี่แหละแต่ว่ารู้สึกอาอาจจะส่งเสริมกันเข้ากันได้ง่ายเป็นพิเศษนะมาเราอาจจะรู้สึกเนี่ยกลมกลืนกับเขาได้ง่ายแล้วกันนะครับส่วนประเภทที่มักจะไม่ค่อยกลมกลืนกันขัดแย้งกันหรือรู้สึกอึดอัดได้ง่ายๆก็คือธาตุที่เป็นธาตุที่ทำร้ายกันโดยตรงนะครับเช่นคนที่เกิดวันธาตุน้ำนะครับจะไม่ชอบคนเกิดปีธาตุดินในช่วงแรกเนี่ยในช่วงที่ยังไม่สนิทกันได้ง่ายรู้สึกอึดอัดได้แล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะครับรู้สึกไม่ไม่ไม่อิสระไม่ธรรมชาตินะครับอ่ะอย่างสมมุติเอาง่ายๆเลยเรายกตัวอย่างกันง่ายๆ